สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
McDonald's beter.
วันนี้วันที่
Voor mij is McDonald's beter.
ยี่สิบ แปด นะคะ ตอนบ่ายแล้วน้องบ่ายสองแล้วพาเด็กๆออกมากินแฮมเบอร์เกอร์กันนะคะ เด็กๆอยู่บ้านช่วงนี้โรงเรียนปิดเนาะ ยายจ๋าก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ถึงแม้จะ
Jellyfish.
เหนื่อยล้าอยู่เนาะ ก็รู้สึกสดชื่นกว่าทุกๆวันนะคะ
Van SpongeBob? Nee, van SpongeBob, de jellyfish.
ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ
Zo, kijk.
ป๊าป๊าสวัสดีครับ
Hier, jellyfish.
ไปดูเด็กๆกินดีกว่านะคะ วันนี้ เอาใจฝรั่งน้อย กับน้องญาดาตัวแสบสองน้าหลานกันด้วยกันมานะคะ กิน McDonald's เนาะ สวัสดีค่ะญาดา สวัสดีค่ะน้องไอ
Ah.
ซ์ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันลูก
McDonald's.
แมคโดนัล
Ja, dat, um,
ด์อัน นี้
ja, dat
อันนี้ของน้องไอซ์เปิดแล้วน้องไอซ์ดูซิมีอะไรมั่งลูก
Uh, mijn
อ่า เปิดดูซิมีอะไร อันนี้อะไร
Dat weet ik niet.
ของเล่น <laughs> ไหนยาดาดูที่มีอะไรเอ่ย
Ah, no, no.
เปิดดูซิมีอะไรเอ่ย เปิดทีละกล่องลูก
Ja, dat is een andere. Account doen.
เปิดออกทีละกล่อง
Oh, ja, dat bedoel jij meer
ของยาดาได้อะไร ว้าว ของเล่นนะคะ สะสมเนาะ
หกแล้ว
เอาวางดีๆ วางดีๆ ด้านโน้น ข้างกล่อง ปะปะฮัลโหลเปิ้ล open open helpen อย่า and keep it
Is gedaan.
มัก มักซิมเปิดเก็ตเอกิปเป็ดดิลูก ว้าว ขอดูของยาดาหน่อย ยาดาได้อะไรเอ่ย อู้หิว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  ไม่รอเลย
Heel maar maar.
<laughs> หิวมากๆว่างั้น สองน้าหลานหิวมากๆ
Wat kan ik met die burger
ไหน
wat kan ik dit leggen?
อืม หิวมากๆว่างั้น โอเค
En we fritten daarin.
โอเค
Oh, dat is goed.
Yummy
Waarom pak je altijd... Ja.
yummy ขอขโมยหน่อย ขอขโมยหน่อย
Waarom, waarom pak je altijd van mij en niet van Jada?
อ่าอมแล้วยาดาอยู่ไกลนี่ลูกเขาบอกหยิบแต่ของฉัน <laughs> อันนี้ของใครเอ่ย
Voor mij?
อืม อันนี้น้ำอะไรเอ่ย
Appelsap?
อืม ร้อนนะลูก หิวหิวหิวนะคะ กินแล้วไม่รอแล้วเนาะ อาหารโปรด อ่ะแล้วไหนแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ
Mm.
อ่ะเปิดสิ เปิดเบอร์เกอร์ดิ ว้าว กัดเลยสองคน มักซิมปักเลย ว้าว อันนี้ อันนี้อะไรนะ อันนี้
Kipburger.
กิบเบอร์เกอร์ and โอกิบเป็ด What the double extra
Je hebt zijn extra zes.
Extra zes forty-two นะคะ ตัวยายจ๋าวันนี้ไม่กินเนาะ กินข้าวมาแล้ว พาเด็กๆมาโดยเฉพาะ ยายจ๋าดื่ม coffee พี่น้องจ๋า
Papa,
อื
McDonald's heeft mij een extra kip gegeven.
ม
Mama,
ยะ
McDonald's me, de, die me een extra kip heeft gegeven.
Ja.
Want er staan vier. Ik heb één, twee, drie, vier, vijf.
Oh, ja.
ของยาดาก็เหมือนกัน
อือ หือ
één, twee, drie, vier.
แฮปปี้สุดๆนะคะ เด็กๆ
En doe naar boven. Jij dan vier kippen nuggets en jij dan vier. Maximi extra. Maximi.
แฮปปี้สุดๆนะคะสองน้าหลาน อ่า เมนูโปรดไปที่ไหนขาดไม่ได้ก็คือ McDonald's
Dit is mijn lievelingsrestaurant.
อ่า Lieblingsrestaurant ว่างั้นอืมโอเคนะคะ อร่อยเลยหิวมาก
Oh, ben jij konijn?
หิวมากนะคะป๊าป๊าฮัลโหลปันเลย
Dat is voor Maxime essen, voor de kindjes.
Mm.
หนูถือเองสิลูกจับเองเลยยานี่กินผักด้วยนะคะ สลัดเนาะฝึกลูก ให้ยาดากัดด้วยให้ยาดากัดด้วย คนละข้าง อันด้วยกัน แฮมเบอร์เกอร์กินด้วยกันนะคะ ไม่งั้นกินไม่หมด <laughs>
Oh.
อื
มักซิม
ม ยังร้อนอยู่ ยังร้อนอยู่
มักซิมมันนั่นร้อนเรากินน้ำดอก
Ja,
<laughs> ยาร้อน ร้อนกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน <laughs>
Pas op.
Papa help ยาดานะเกยาดา willen ook hamburger eten. Ah, help and open papa.
Op. Ja, maar los de maakt wel niet.
อื ม อืม
Ja, dan nog even.
อร่อยเลยกินให้เต็มที่เลยนะคะ
Waarom denk je jouw koffie niet?
อือหือ
Dat is mijn burger.
อื ม อือหือ แฮปปี้สุดๆนะคะสองคน
Very happy.
Very happy and uh what's it yeah Merry Christmas
Merry Christmas and almost New Year.
and almost New Year. Not yet happy New Year, but you happy every day.
I don't know what I'm going to get in New Year.
โอ้ย
สวัสดีปีใหม่
<laughs> สวัสดีปีใหม่ มีการ I don't know I have to get New Year ว่าซั่นเขาได้คริสต์มาสแล้วเขาก็ไม่ให้แล้ว New Year ลูก
Lozen krijg je ook niet wel.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Dat is lozen.
เดือนนี้อ่ะ เดือนนี้อ่ะ number set is อ่า Sinterklaas
Nieuwjaar. Nieuwjaar is een feestdag.
อ่าไม่ถามหาของขวัญปีใหม่อีกเพิ่งได้แกลมิสไปไม่กี่วันไอ้คริสต์มาสไปไม่กี่วันนะฮะคักหลายเด้อฝรั่งน้อย ร้อนเหรอลูกยาดาอืมร้อนเหรอลูกว้าวสุดแซ่บมักซิมกินปักแฮมเบอร์เกอร์มักมามาปูฟะเอ็นฮับ
Je zei dat je niet honger bent.
อืม มามาขโมยกิฟกัน
Je zei dat je niet hebt honger. Hé, hey, mijn chicken nugget.
อืมแย่งไก่เด็กๆนะคะอืม อร่อยสุดใจนะคะ วันนี้ก็มาเติมบรรยากาศความสุขเนาะมีลูกหลานนะคะช่วงนี้โควิดไปไหนได้ไม่ไกล วันนี้ถือว่าคนเยอะมากนะคะในอ่าร้านเนาะก่อนเข้ามาก็มีการตรวจเช็คก่อนนะคะอื ม
Is dat cappuccino lekker?
ย่ามามาดื่ม coffee คาปูชิโน่แก้หนาวมาม่าพาเด็กๆมาอร่อยมาม่าไม่ได้หิวนะลูกอ่ะป้าป้าหยิบป้าป้าไม่ได้กินอาหารเช้าเลยนะคะป้าป้าตื่นสายยาดาอร่อยไหมลูกอืม thank you โอป้ายัง
Thank you, Opa.
Uncle, Papa.
thank you โอป้านะคะอ่ายาดา is โอป้าฟันยาดานะคะเป็นเป็นตาของยาดาแต่เป็นป้าป้าของมักซิม
No, I.
แล้วก็บุ๋มป้า
อ่าบุ้มป้าอยู่ที่บ้านบุ้มป้าก็คือทวดนะคะทวดอยู่ที่บ้าน
Hello.
อือฮะ
Mooi even.
นิดดูนิดดูนนี่ทำดีๆลูกกิน ดีๆ
Mm, no, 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 no,
กินแบบพี่เลนน่ะฝรั่งน้อยอ่ะ
no, no, no.
อ่าหายเย็นแล้วล่ะลูกเย็นแล้วต้องกินร้อนๆอร่อยแล้วกัดทีละน้อยลูกโอเคอ่าเลย Happy Twee is Yada and น้องไอ
Nieuwjaar de Kooi.
ฮะ
Nieuwjaar van Kooi.
ฟอมพลอยอ่ะฟอมก้อยเนี่ยคลิปนี้ก็ฝากบรรยากาศลูกๆหลานๆนะคะเนาะอันนี้คือร้านโปรดของนางทั้งคู่นะคะ
Oh, wow. Dat is de nieuwjaar.
ความสุขในช่วงอยู่บ้านวันนี้ป๊าป๊าก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะจนปีใหม่เหมือนกันเนาะ
Mama, mama, wat gaan we doen?
ก็ได้พาลูกๆหลานๆออกมา
Wat gaan we doen voor nieuwjaar?
ไม่รู้
Barbecue.
แดดออก
Gaan barbecue doen voor nieuwjaar.
อย่าไม่ชินเนี่ยโอ้ยถามจะหาของขวัญปีใหม่ในวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
Chef Nong Ai.
อีกห้าวันจะต้องเปิดอีกไหวไหมอะลูกเอ้ย
Chef Nong Ai bij barbecue.
เชฟน้องไอโอเคนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่ติดตามนะคะฝากติดตามฝรั่งน้อยกับน้องยาดาตัวแสบด้วยนะคะปล่อยให้เขากินกันเนาะโอเคค่ะดายาดา bye bye
Bye bye.
สวัสดีครับฝากฝากสวัสดีจ้ะฝากกดไลค์ฝาก
Like,กดไลค์ and please subscribe and like.
อี please subscribe and like for น้องไอ and ยาดาด้วยนะคะ
แล้วก็
น้อง
love you.
love you ยาดาอะไรยาดาพูดภาษาไทยที่ลูกฝากกดไลค์พูดตามยายสิลูกฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูให้ครัวต่างแดนบายยายจ๋าด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บายบา
Bye bye.
ย
Ja, dan meer plaats.
ชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องสวยหรูมากมายเนาะมีโอกาสดูแลครอบครัวนะคะมีโอกาสที่ยังอยู่ร่วมกันและมีความเข้าใจซึ่งกันและกันยามเจ็บป่วยอันนี้ยายจ๋าก็ถือว่าโชคดีแล้วเนาะสำหรับมุมมองและตัวของยายจ๋าเองนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้ได้เห็นเด็กๆอืมได้อยู่กับลูกได้อยู่กับหลานนะคะได้เห็นความเจริญเติบโตของเขาเนาะแล้วได้อยู่ร่วมกันอันนี้เป็นพลังที่สุดยอดทำให้ยายจ๋าคิดถึงแม่นะคะคำว่าหัวอกคนเป็นแม่เนี่ย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเนาะไม่ว่าเราจะอายุมากขนาดไหนเราก็ยังอยู่เป็นในสายตาคำว่าลูกนะคะยังห่วงใย และหนึ่งสิ่งสำคัญที่ยายจ๋าได้ฟังเสมอก็คือว่า อ่าเขาเรียกว่าความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะของแม่ถ้าแม่ อ่าทำอะไรได้มากมายกว่านี้ลูกคงไม่ต้องไปลำบากไกลขนาดนั้นอันนี้แค่ได้ฟังเราก็มีพลังสุดๆแล้วนะคะขอบคุณเนาะดีใจที่ได้เกิดเป็นลูกแม่นะคะดีใจที่เราเกิดถึงแม้เราจะเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจน แต่เราก็มีความรักและเข้าใจกันนะคะถึงแม้ยายจ๋า จะไม่ได้สามี ที่ร่ำรวยอะไรแต่ก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักและดูแลกันยามเจ็บป่วยพี่น้องจ๋า ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เลิศหรูนะคะเนาะไม่มีอะไรให้มากมายแต่ให้ด้วยหัวใจนะคะแล้วแถมให้พลังและกำลังใจอย่างดีเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องธรรมชาติยายจ๋าว่าเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเนาะปัญหาเล็กๆน้อยๆหนีกันไม่พ้นแต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเรายังมีความเข้าใจและปรับความเข้าใจเข้าหากันได้อันนี้คือหัวใจสำคัญของชีวิตครอบครัวไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากบรรยากาศเด็กๆเนาะ ความสุขนะคะปิดท้ายด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะป้าป้าสวัสดีครับยาดา bye bye ยาดาค่ะ bye bye น้องไอซ์นั่งด้านโน้นนะคะน้องไอซ์ bye bye <laughs> ลุกมาด้านนี้ลุกมาไอ้โก้โซสวัสดีครับหล่อๆ ดีครับ I love you and happy.